ไอ้ป่อไงมัน
ใครคนแรก
ยังไม่ต้องลงกันเดียวไอ้โรด
เอาวานเลย
ไปเอาหรอ
เอาอะนะ
เอาโอ้ยเอา
ตามใจ
นี่นะฮะ
เดี๋ยวออนละ
เลยมามาคิงนะ
ไปเลยอ่านใครหาเลย
ไอ้เพื่อนนะ
ประทัน แม่
ตายตันอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตายแล้วมึง
นี่
เฮ้ยเอาเลย
นี่
ตายหมด ตายหมดละ
ว้าวอะไร
ตายเหรอวะ
ไปจะจ่ากับไปกับคนกับคนนี่กับกล้องไม่ตันนะ
มา
ไปเลยไปเลยเลย
ไปแล้ว
ว้าว
เนี่ยไหนให้หลงละไปไปไหนฮะ
อ่า
โอ้ย
ไป
เดี๋ยวมันเพราะมันหนีก็บ้า
มาเลย มาเลย มาเลย
ไป ไปเลย
ไม่ใช่หนาวไม่ใช่หนาวไม่ใช่หนาว โอ้ยโอ้ย
เออ เฮ้ย
ว้าว
ไปเองของเรื่องแล้ว
นี่พระเอก
ไปเรื่อง
โดนเลย ทีละขาทีละขา จิมี่
เอ้ย
น่ารักอ่ะ
เอาไหมได้เอาไหมอย่า
จิมี่จิมี่จิมี่
ฟัง ออกอย่าฟังออกกันนะ
เออเออ
ว่า
เอา
ไปเจ้าขาเลย
หาเจ้าท่าไหม ไรนึกหนอ มากเลยนะมันกินกับคนมึงอย่า
ม่อนขึ้นนะบน
อย่างเซลหาแล้วกัน
เป้ม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ม่อนม่อนเบ๊ป้าม่อนขึ้นทางไลน์ไปไหนดูมันไหน
ตามมามาจริงไปไหม เฮ้ยบ้า
เฮ้ยบ่อยู่
มาหายปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บานโอ้ยตัวลงเดี๋ยวตัวลงสักหน่อย
เฮ้ยไปกำกันแฮง ไปกำกันกำละ เฮ้ย
มาพิเศษ
เอาขึ้นตรงพ้น มาจริงไปขึ้นไป
ไปเอาไปตะพูดเดี๋ยวเอาไปต้อยละครับอีนะ
เฮ้ยมามา เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าตกอย่าตก เอาขึ้นมาไหม เอา เฮ้ย
เนี่ย
มันตอนเนี้ย นี่นี่
นี่สว่าง
นี่นี่
ต้อง
หาของของไม่จะตายได้ไม่เหลือสาวอึ๊ก น้อง
กัด
มามาให้เราคนที่สอง
ไม่อยากยัง มาเป็น รถหัวเลย
มา
ไปอย่างใจ
มาขอขึ้นขอขึ้นขอ
ต้องที่ข้างเลย
ขึ้นขอขึ้น ดูวัน เดี๋ยว เอาเขาตัวใหญ่ขึ้นก่อนกะ เขาตัวใหญ่ขึ้นก่อนกะเดี๋ยวกระตุ้นก้นกันขึ้นกะ
คุณคนตัวใหญ่ขึ้นตั้งบุญนะ
ไปแล้วนะครับ
สองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อยพันสองนิ้วหน่อย
ต้อง
เ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปได้
เบ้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 เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
สองนิ้วขึ้นมาละสองนิ้ว
เอาว่าไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคกูซัดให้ทุกว่าแล้วก็
เอาไปเอาไป เอาไปนี่สิ
รอแล้วม่อน
คิดนิ้ว
เดี๋ยวเอาคนตัวใหญ่มาก่อนนะคนตัวใหญ่มาก่อนนะ
หมดขึ้นเลยหมดขึ้นเลย
ต้อง
มีงานโอ้ยมันเงายังไปนะ
แตง
ไม่ให้กะไม่ให้อ่ะเออนั่นน่ะ
รับแจมเอาบ่มีละเด็กเดี๋ยวกำหนัก
มุดเด้อ
มาโทษมันเงา
มุดเด้อ
พูดไปนะ แต่ก่อนกูหายอีกก่อน แบกแบกแบก
ตัวบอ
เออว้า อย่าปันสูเรื่องพอประหารนี่จะขึ้นมาหาสูเที่ยง
เอาไปอยู่ละ
ไม่เป็นไรมันละ
เดี๋ยวมึงก่อนนี้มึงเจ็บ
เย็นมันมันเย็นละคนเลย
อยู่นู้น
เย็น เย็น ไปละ แล้วก็บ้า ดูคนน้อยน้อยหลาย ดอกอ่ะ
เฮ้ยปักมาเดี๋ยวนะ
มันท้ายนะ
ไอ้เป็นนะบ้าสูบยาปั๊มนะบ้า
ไม่ใจว่าไทย
ไทย ไทยแต่ไทยมาได้ละแต่ไอ้เหมือนเว้ยสูบยาปั๊ม
เร็ว ตามเนี่ยมือนะบ้า
ตาร้อย
หล่อวิชาร้อยเลยนะ
วิชาร้อยบองชิงเอาวิชาตัวเบาขึ้นมานี่ให้ได้ก่อน
ต้องไปหา
แล้วแล้ว
ไอ้ห้าของกำไรยิน
นี่นะระวังตก
ไม่เอา ดินลาแล้วดินลาแล้ว
ซิมิซิมิซิมิกัน
ก็เป็นไง
ซิมิก่อนขึ้นมานะซิมิ
เฮ้ยเล่า ปลาเรา
มีไข่เข้า
เปลี่ยนไม่ได้แล้วเว้ย
รถ
หน้าแห้งยังอ่ะ
รถ
นั่นแหละ
หลังไม่กลับมานิ้วอ่ะ
เออ
นี่นะผมไปก่อน
สักยันมากินนี่หน่อย
ครับเดี๋ยวได้แล้ว โอ้ยเฮ้ยนี่เล่าเอ้ยยัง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 
ซิมิก่อนขึ้นก่อนขึ้นซิมิแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ซิมิ
ว้า
ม่อนไปขึ้นทางบนนะ ทางบนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกรอบมัน
แม่ใจไม่ว่า
งูแล้วแอน
ระวังมันตีดึงมันจากใกล้รุดล่ะ ขึ้นเลยเจ็บไปยัง
รุดกระต้มลงลูก
ไอ้มันเลยกระโดดครั้งนึง สองเส้นสองเส้น
ไอ้ยี่ขึ้นมาอ่ะ
โอ้ย มันขึ้นได้แล้ว
ผม
ผมไปตะบุน
ผมคือเดอะสตาร์
ไปจะแป้นะ
ถ้าถ้าถ้าหันภาพดูดีนี่ภาพนี่ลงมาได้
เออ
ห้ามมีบุหรี่
มาเป้มขึ้นเอาให้เป้ม
ดูสมุน
เอาเอาไม่ละ
เฮ้ยบ้า
ไม่เชื่อ
เบา
เอาตอนนี้เอากลับ
ไปที่ไป
เฮ้ย เฮ้ย คนขึ้นไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเขามาสองตัวแล้ว
เรือ จะถึงแล้ว
ได้ฟังหรอ
จะถึงแล้ว
งำฟังได้ป่ะ
เออ เดี๋ยวกันมาถึงฟ้าแล้ว ฟ้ามาเห็นแล้ว อยากตาย เจ็บยังบ้า เจ็บยังนี่ มาม่อนที่เอานี่เอาไปกันกับบ้า
เชือกกล้องเชือกกล้องคอเนี่ยม่อน
อย่างเงี้ยบ้า
กำกำ
เฮ้ย
ไป
ลงมือมา
ไป ไอ้เร็วเลยครับ เอ้ย เอ้ย
เออ หยุดได้
ขวาลุ่มตะขวา
ทันแล้วนะ
โชคดีมีชัยทุกคน
ไป ได้แถว
เข้าเป็น
เฮ้ย
สามสองสามโชคดีมีชัยครับทุกคน
มันนี่ต้องแตก
เอาเลยของกัน
ไป
หนึ่ง
ไอ้สามคนเนี่ย
สอง
อีกอ่ะ
หนึ่ง
เป็นไปเลย
หนึ่งสองสองหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามไป
เดี๋ยวกันนะลาตีกล่องใช่ไหม
ไปงอดูไปยัง
ไปเอากัน
อาหารผมไปปะ
หนึ่ง
ยืนกันดีๆนะยืนเป็นแถวเลยเป็นไปกลางนะ
ไม่โหลดนะ ลุยไฟนะไปลุยไฟนะ
วิ่งแต่นะ
สอง
ตั้ง
เจ้าใจหัว
ตีตั้งหัว
เร็วไปเร็วไปไอ้หลงไปไปไป
โอ้ไป
โอ้ย
ไม่ได้ตายนะไม่โดนอ่ะตายยังยัด
เอ้ย
ปันไหมกับปัน ปันนิ่งน้อง อย่าปัน
คุณแน่คุณแน่หน้าคุณแน่
นี่แน่
หมดไปเข้ามาไม่หาย
อย่าก็อย่าก็ ขี่ลงแล้วตันบุรีไว้สักม้วน
มาหาเรื่องกันจะลง
อันนี้ลงเหรอ
ลงกับบ้านน้ำลง
ไปลงมาลงมา
รถฟังฮะไม่ต้องให้
ได้
จะให้พิซซ่า
เอาอย่างนี้เลยกันเนาะหนึ่ง สอง
รถฟังฮะขึ้นเลย
สาม
จ๋อ ไอ้
สามตัวห้าล้านกันกัน
ปัน เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสาม
ชีวิต
ไอ้สาม
เอาอุ่นเหรอ อุ่นเหรออุ่นได้สุดยอด
ไม่รู้ตัวจำนึกว่า
โอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรล่ะหายไป
ดูขึ้นรอ ดูขึ้นรอ
เยี่ยม อ่า
แบกยุด
อ่า
เอาหันมา
อ่า อ๋อ เอานะ เอานะ
แต่ไปเอง พ่อเดี๋ยวกันอีก ได้หลายซ้อนอ่ะไป
คนไทยเขาก็ขากระเพกครับ
โอ้โห
ขาห่านหมดเลย
ยิงได้ไง
โอเค
ว่าตัวละ
ไปเป็น อ่ะ อ่ะ ครูมาแล้ว
ไม่ใช่
แล้วถึงไทยต้องดุไปปันจะปันอยู่อย่าถึงไทยต้องดุ
มีไปคีเปอร์เหี้ย
อ่ะมอน
เอาเลย
ขอตัว
มันไปยืนไกลๆละ
ให้เป็นพระเอกของ
เรื่อง
เอาเลยพระเอกของเรื่อง
คนรุ่น
นี่นี่
รู้ละดินติดหน้า
รู้รู้ละ
มามามาเลย มา
วิ่ง
ไปเลยไอ้
มาตีลงเลยนะ
โอ้แล้ว
มาตั้งแต่กระโดดเลยนะ
นี่แม่
มันเลยถามกูเฮ้ย
มา
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ตั้งหาไม่เขา
ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่
ไป
พอกันเนาะ
ไม่น่า
ขอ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  แล้วประมาณ
เบรกกี่โมง
เบอร์ศูนย์แปดสองนี่เบอร์ยิงล่ะ
เบอร์แม่
เออได้ไหมท่านอ่ะถ้าโทรมาประทับหน่อย ให้ว่าผมผมมัวเอาไปครับ
ไม่ไม่เป็นไรไปเลยวะ
เช็คปาสโดลาไปเหรอ
เยอะอยู่ล้ำเลยปลาจะได้
อันนี้ว่าได้ปลาสโลมาเห็นสองตัวเอามาลาบ พอสองตัว สองตัวพอลาบอ่ะ
อืมล้ำ กินมันนะ
ได้มาสองตัวไอ้ลาบปลาอย่างเงี้ยครับหอมหูครับ
ใครใครจะทำ
เดี๋ยวแม่เบเบ้ถ้าแม่เบเบ้ใช่ไหม เบ้ถ้าแม่ถึงโทรมาหาว่าไม่ได้อยู่กับคิงนี่เด้อ
บอกหารับที่บ้านที่ที่จอแมวกันมาหม้อ
มัวลาบป่าครับป่าสะโดห้อม
กินเหล้าอยู่หรอ
กินกระบะ
เอานิดอีกอ่ะ
กินกระแป้งไม่ต้องลงแล้ว